คำถามที่ สิบเอ็ด ครั้งที่ สี่สิบสอง ไม่ได้ถามท่านโดยตรง แต่ถามพระทั่วไป มีผู้หวังดีชื่อทรายถามมาในยูทูป โปรดกรุณาฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
ทรายเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยหันหลังให้ศาสนานี้ เพียงเพราะว่าทรายรู้สึกว่าสิ่งที่สอนเนี่ยศาสตร์ตะวันตกเนี่ยช่วยในการดับทุกข์ของทรายได้เก่งมากกว่า ถามว่าทำไมทรายถึงคิดอย่างนั้นนะคะ อาจจะด้วยสังคมที่ทรายเติบโตมานะคะ พระเนี่ยสอนทรายเหมือนกัน แต่สอนในในมุมที่ให้ปล่อยวางให้อิกนอบางเรื่อง เอะอะเราจะทำอะไรเรามีความรู้สึกอะไรมา อย่าคิดแบบนี้นะ สอนให้เป็นคนดี สอนให้ถือศีลห้าจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน แต่พอทรายเจอปัญหา เวลาที่ทรายอกหักอย่างเงี้ยค่ะทำไมสิ่งที่มันเด้งขึ้นมาค่ะ มันไม่กลับเป็นสิ่งที่เขาสอนเลยทรายก็ค่อนข้างจะแปลกใจนะคะ กลายเป็นว่าทรายต้องไปดิ้นรนหาแบบว่าดูดวงว่าเอ้ยทำไมแฟนมันถึงแบบนอกใจ หรือบางอย่างอะค่ะ เวลาที่ทรายแบบฟังคำสอนแบบเนี้ยทรายก็คิดเออมองเผินๆมันก็ดูดี แต่ทำไมความรู้สึกที่มันทุกข์อยู่อย่างเงี้ยค่ะทรายจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงทรายรู้สึกว่าศาสนาเนี้ยวนเวียนอยู่กับพิธีกรรม นะคะ หรือวนเวียนอยู่กับสวดมนต์อ้อนวอนขออะไรบางอย่าง หรือวนเวียนเกี่ยวกับการคาดหวังลมๆแรงๆอะค่ะ ซึ่งทรายคิดมันไม่เห็นจะ make sense เลย มันก็เลยมีความคิดว่าเออศาสนานี้ไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้ค่ะทรายรู้สึกว่าหากจะต้องให้ช่วยอะไรบางอย่าง ก็อยากจะให้ศาสนาเนี้ยค่ะ ช่วยทบทวนนิดนึงว่าสิ่งที่สอนมาเนี่ยสอนอีท่าไหนทำไมสอนให้ออกจากวัฏฏะแต่ยิ่งสอนไปเด็กยุคนี้ถึงอยากจะออกจากศาสนานี้ สิ่งที่อยากจะช่วยก็คือช่วยทบทวนค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองก่อนโมทนาคุณทรายมากนะโมทนาบุญกุศลที่คุณทรายได้ ให้ศาสนาเนี้ยทบทวนแต่คุณทรายคงไม่ได้หมายถึงพระพุทธเจ้าหรอกนะ พระเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้ว คงจะหมายถึงพระ นะ สอนยังไง นะเอาอย่างนี้ทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันออกอยากจะออกจากศาสนานี้ นะ อาตมาก็ บรรยายไปถึงต้นเหตุ ของที่เธอสงสัย นะ อ่ะอาตมาสรุปได้อย่างนี้นะข้อหนึ่ง พระสอนให้ปล่อยวางมีอิกนอบางอย่างอิกนอก็คือ ความไม่รู้จริงความโง่เขลาอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะหรือความเพิกเฉยเมินเฉยก็ได้ พระก็สอนว่าอย่าคิดแบบนี้นะมันไม่ดี ข้อสองมีความรู้สึกอะไรมาก็สอนให้เป็นคนดีให้ถือศีลห้าจะได้ไม่เดือดร้อน <laughs> ฟังเราดูก็ดูดีอะนะแต่ว่ามัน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 ไม่อินอะนะ ข้อสามไปดูดวงมา เพราะอะไรแฟนจึงนอกใจ นะข้อสี่ มีแฟนนอกใจพระก็แก้ไม่ได้ศาสตร์ตะวันตกแก้ได้ดีกว่า แก้ทุกข์ได้ดีกว่า นะข้อห้าวนเวียนอยู่กับยันพิธีกรรม นะศาสนาเนี้ยวนเวียนอยู่กับยันพิธีกรรม ศาสนาเนี้ยวนเวียนในการสวดมนต์อ้อนวอนศาสนาเนี้ยวนเวียนอยู่กับสวดอ้อนวอนร้องขออะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นการคาดหวัง รวมๆแรงๆสวดเพื่อจะให้อ้อนวอน คาดหวังอะไรบางอย่างรวมๆแรงๆนะ ไม่ ไม่ make sense เลย make sense คือไม่สมเหตุสมผลไม่มีเหตุผลว่างั้นเถอะ ข้อเจ็ดให้ศาสนาเนี้ยช่วยทบทวนนะ แปด สอนให้ออกจากวัฏฏะ ข้อเก้ายิ่งสอนเด็กรุ่นใหม่จึงอยากจะออกจากศาสนานี้มันเพราะอะไร นะ เพราะอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ข้อเก้านะ ทีนี้ตอนนี้เราจะมาพูดถึงข้อแปด นะออกจากวัฏฏะ ออกจากวัฏฏะก็บอกแล้วความวนเวียนแต่ตายเกิดเกิด วัฏฏะนี่คือความวนเวียนแต่ตายเกิดเกิดสุขสุขทุกทุกอยู่เงี้ยไม่รู้จักจบจากสิ้น นี่ก็วัฏฏะ นะ วัฏฏะนี่นะ ถ้า พิสูจน์ไม่ได้คือเราตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดแต่เราพิสูจน์ได้ว่าเราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายแต่ตอนที่เราจะเกิดมาเนี่ยเราไม่รู้ มันพิสูจน์ไม่ได้ ธรรมะพุทธเจ้าสันทิติโกผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาการลิโกไม่จำกัดกาล ชาตินี้ชาติหน้าตายเกิดต้องพิสูจน์ก็ต้องพิสูจน์ทางจิตเจตสิกรูปนิพพาน พิสูจน์ทางมังสะจักษุไม่ได้ พิสูจน์ทางตัวตนบุคคลเราเขาไม่ได้ นะแต่พิสูจน์ทางจิตเจตสิกรูปนิพพานพระเจ้าถึงบอกว่ามโนปุพังคมามโนเสฏฐามโนมายาจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง เมื่อจิตวิญญาณเป็นอะไรสุขทุกข์ มันก็เอาพิสูจน์ได้เห็นในปัจจุบัน แต่ถ้าเราตายไปขณะเราทุกข์ ขณะเราตกนรกทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยเราตายไป เราก็ต้องทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจหมดเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจเราถูกเผา เหลือแต่วิญญาณธาตุรู้ นี่นรกล่ะ ที่แท้จริง นะ อ่ะอาตมาก็ขอต่อ ข่าวที่แล้วนะ คราวที่แล้วพูดสติปัฏฐานสี่ ยังไม่ได้อธิบายคำว่าสติเลยนะ สติปัฏฐานคือที่ตั้งของสติ นะ คือพูดพูดไปแล้วง่ายๆมันก็ มันก็ไม่ไม่ไม่สำเร็จหรอก เอาง่ายๆคนรุ่นใหม่เนี่ยนะชอบอะไรสั้นๆคนยุคใหม่อ่ะเอาอะไรสั้นๆเพราะฉะนั้นก็อ้าวเธอบรรลุราคะโทสะมาเธอก็เป็นอรหันต์แล้วแล้วมันได้ไหม รู้กันหมดแหละพระก็รู้แล้วเป็นอรหันต์กันทุกองค์ไหม เพราะอะไรเพราะไม่ไม่ไม่มีรายละเอียดที่จะไปถึงตรงนั้นไง อาตมาก็ขยายรายละเอียดให้ระดับหนึ่ง เพราะงั้นเธอก็เอาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ จะหลับตา แล้วจะตรัสรู้เหมือนพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ดับอยู่ใต้ต้นไม้ จะเอาอย่างพระเจ้ารับวิบากเดี๋ยวจะจะขยายให้ฟังพระเจ้ารับวิบาก ไอ้ที่ไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วหลับตาทรมานตัวเองหกถึงหกปีท่านรับวิบากพระไตรปิฎกระบุชัดเจน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตามเธอตามเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นะ ก่อนจะตรัสรู้ผจญมารมารเป็นยังไง ถ้าฟังก่อนนั้นก็คงจะเห็นละ แต่อันนี้ก็ขอผ่านไปก่อนนะเพราะมันละเอียดเนี่ยมันลึกซึ้ง พระเจ้าตรัสไว้ในพรหมชาลสูตรเล่มสิบห้าข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหน้าสองร้อยยี่สิบเก้าอาตมาจะอ่านให้ฟังแล้วกันอ่านย่อๆนะไม่ต้องมาก เล่มเก้า ว่าด้วยท้าวมหาพรหมอาราธนาพระพุทธเจ้า ให้แสดงธรรมเหมือนกันนะ บอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยนะ อยู่ในที่สงัดคือหลังจากตรัสรู้แล้ว นะ อยู่ในที่สงัดก็รำพึงอย่างนี้ว่า ธรรมะของเราเนี่ย ธรรมะของเราไอ้ทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์แล้วที่ดับทุกข์ดับมันได้เนี่ยนะ มันมันไม่ใช่จะจะรู้ได้ได้ง่ายๆถ้าผู้ที่มีความรื่นรม และอาลัยอาวรณ์ในรูปสวยๆรสอาหารอร่อยอร่อยกินรสอาหารอร่อยพระเจ้าบอกก็เท่ากับกินเนื้อบุตรไง ปุตตะมังสาสูตรเห็นไหมมันมันไปหมดนั่นแหละ ถ้ากินอาหารอร่อยอร่อยถ้ากินเนื้อบุตรถ้าเธอกินเนื้อบุตร เธอจะรู้สึกยังไง <laughs> คือเรื่องของเรื่องเล่มเล่มสิบหก ย้อนไปอีกนิดนะกัน ย้อนไหลย้อนแล้วมันจะงงกันนะเนี่ย <laughs> มันเรื่องเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละถ้าเธอฟังดีๆถ้าฟังให้ครบครบทุกตอน กวลิงอาหารอาหารสี่อาหารเป็นหนึ่งในโลกนะ อาหารไม่ใช่เพื่อกินแล้วให้อายุยืนยาวไอ้นั่นมันอนุบาล แต่อาหารเป็นหนึ่งในโลกอาหารนี่ทำให้เธอเป็นอรหันต์ แค่อาหารอย่างเดียวนี่แหละ คืออาหารสี่กวลิงกลาหาร คืออาหารคือคำข้าวหยาบๆนะ เหมือนเหมือนพ่อแม่ลูกเดินทางผ่านไทยกันดารไป นะเพราะว่าโรคระบาดมันมีก็หนีไปเอาอาหารไปกินทางแล้วก็อาหารหมด พออาหารหมดก็ปรึกษากันทำไงดี เรายังไม่พ้นทางทางไกลกันดารยังไม่พ้นวัฏฏะเลยอ่ะทำไงดีก็ฆ่าลูกน้อยๆกินนะสิลูกสาวว่าช่างเจรจาก็เลยตกลงฆ่าแล้วทำเนื้อตากแดดแล้วกินไป ขณะที่กินเนี่ยเธอจะกินอร่อยไหมอ่ะ เธอจะติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของเนื้อของลูกไหมล่ะ พระเจ้าเปรียบเทียบอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลากินอาหารไม่ให้กินอร่อย กินเพื่อให้ร่างกายอยู่ แล้วก็เสียใจว่าเออ แหมลูกของเราไปไหนนะลูกของเราต้องตายไปแล้วนะเนี่ยเป็นเนื้อตากแห้งเนี่ย เรากินลูกลูกสาวด้วยอ่ะ นี่ เหมือนกันเธอกินอร่อยไหมถามจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาเรากินอาหารเรากินเพื่อให้ร่างกายอยู่กินอาหารที่มีประโยชน์ นี่กินอย่างเดียวนะมันจะมีผัสสะอาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารอีก อาตมาอธิบายไปแล้วอ่ะ <laughs> อืมโอเคผ่านดีกว่าเดี๋ยวมันมันจะไม่จบนะ เนี่ยถ้าเธอรื่นรมยินดีอะไรอาวรณ์ในรูปในรส ในกลิ่นน้ำหอม ในสีในเสียงเพราะๆนะในสัมผัสที่อ่อนนุ่มเสียวสุสาสุสา ยังดีๆอะไรอาวรณ์นั่นอยู่ เธอติดใจไงเธอถึงทุกข์ ตาต่อลิเกบอกตาต่อตามาประสาน <laughs> แค่นั้น ตาต่อตาเป็นหนุ่มๆเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยตาต่อตามาเจอกันแค่นั้นนะเอาแล้วสุสาสุสาแล้ว เฮ้ยอาตมาเคยเป็นมาก่อน เอาเนื้อเนี่ย ถูกก็ชายหนุ่มรถนั่งรถเมล์นี่แหละโอ้ร้อนก็ร้อน ถูกเนื้อเหงื่อออกถูกไอ้หนุ่มเฮ้ยอัดพอสาวๆสวยมานั่งแปะเนื้อถูกอ่าสุสาสุสาเอ้ยอยากให้อยู่นานๆ เนี่ยมันอุปทาน นะ อ่ะทีนี้ ถ้าเธอยินดี ยินดีในรูป สวยๆ รสอร่อยอร่อยนะ กลิ่นน้ำหอม ในสัมผัส ในเสียงเพราะๆ อะไรอาวรณ์อยู่เนี่ย เธอไม่รู้หรอก ธรรมะของเราเนี่ย พุทธเจ้าตรัสนะ นะ อ้าว ถ้าเธอเพลิดเพลินอีก เพลิดเพลินในอะไร เพลิดเพลินในรูป โอ้ ดาราคนนี้สวย นางเอกคนนี้หล่อ เออ แสดงดีในรูป ในรสอร่อยอีกแหละ <coughs> ขอไป <coughs> ในกลิ่น กลิ่นน้ำหอมชื่นใจ น้ำหอมก็มีหลายตาบู เมื่อก่อนหนุ่มๆจะมาชอบตาบู เยอะแยะหมดแล้ว กลิ่นนี้ดี กลิ่นนั้นจะใช้นิดหน่อยนะ เอา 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 เอาแปะที่หูอย่าแปะมาก แปะมากมันจะฉุน เอานิดเดียว แปะนิดนึง แปะนี่หอม เดินไปก็โอ้ ผู้หญิงคนนี้หอม ไม่ใช่หอมหรอก ลองไม่อาบน้ำสองมันก็เหม็นเหมือนกันแหละ เอามาหลอกกันน่ะ โอ้ย แต่งตัวได้สวย หอมสวย ชื่นใจ มันหอม มันหอมกลิ่น เพื่อนไปตอนนี้กิน ลองไม่อาบน้ำสิเหม็น แมงวันตอม ไอ้สวยๆนั่นแหละ อาบวันละกี่ครั้งอ่ะ ตื่นเช้ามาก่อนไปทำงานก็อาบ กลับมาก็อาบ กลิ่นไม่มี เอาใส่น้ำหอมมาเติม แตะ แตะ ซ้ายขวาแม่หอม ทาแก้ม เอาแป้งทา แป้งอะไรต่ออะไรมันหอม จูบแก้ม มันหอม ดู หอมซากศพ มันเกิดมาจากสัตว์ ในป่าช้าท้องของเรานี่แหละ ไปพรากพ่อพรากแม่เขาแล้วมาเติมมา เนี่ย เพลิดเพลินยินดีอะไรอาวรณ์ในนั้นอยู่ ในเสียง ในสัมผัส สุซาสุซา เห็นว่าไอ้ตรงนี้มันดี มันเสียวดี เนี่ย ไปอุปทาน เอาว่าส่วนใหญ่มันก็ถูกต้องมันก็นั่นทั้งนั้นน่ะ ถ้าเนื้อบางๆมันก็เสียว ตอนเป็นเด็กอะเธอ เธอเคยไหมล่ะ เด็กๆอะ เอาเท้าเนี่ย เพื่อนเกาเท้า <laughs> คัน โอ้ย คัน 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 ดิ้นรน ตอนนี้พอแก่เราไปเกาสิ เฉย <laughs> มันไม่เที่ยง พูดอะไรนิดเนี่ยหัวเราะข้างๆเลยนี่พูดไป เออ เฉยๆ ก็เลยต้องไปเล่นดูไอ้ตลกทั้งหลาย มันไม่ยอมไง มันชอบสนุกอ่ะ คนอ่ะ มันชอบยินดีพอใจเพลิดเพลิน เพื่อให้เราสนุก มาธรรมะนี่มันทุกข์ มัน ศึกษาไม่ได้นะปฏิบัติธรรมพระเจ้าพระเจ้าบอกว่า โอ้มันจะเสีย มันจะไม่ไหวนะเราจะ เหนื่อยเปล่าเพราะจะต้องรู้ อริยสัจแล้วต้องรู้อิทัปปัจจยตาธรรมที่เกี่ยวเนื่องกันปฏิจจสมุปบาทไง ที่อาตมาอธิบายไว้แล้วอ่ะเพราะอวิชชาจึงเกิดสังขารปรุงแต่งกายวาจาใจ เพราะเราไม่รู้ไงไม่ศึกษา เราก็มีอวิชชาเต็มศีรษะเรา เหมือนรูปของ ผู้หญิงอ่ะนะ ที่ที่เขียนให้ดู เราก็สังขารปรุงแต่งทางกายวาจาไปก็มีธาตุรู้ เธอลองคิดดูสิทั้งกายวาจาไปเธอพิจารณาใคร่ครวญเธอก็จะรู้อ่ะวิญญาณธาตุรู้รู้มันก็ ต่อไปที่นามตัวไปรู้รูปคือรู้รูปยี่แปดนามอีกห้า ก็จะผ่านไปสลายตนะสะพานเชื่อมต่อ ไปตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบรูปรสเสียงก็เกิดผัสสะเกิดผัสสะหก เกิดผัสสะหกก็เกิดเวทนาอีกหก จาก ผัสสะจากตากระทบรูปหูได้ยินเสียงเนี่ยทวารนอกทวารในไปก็จะเกิดผัสสะผัสสะมันก็เกิดให้เวทนาหก เวทนาเนี่ยเวทนาจากไปเสวยอารมณ์จากทวารนอกทวารในเนี่ยก็เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดชอบเกิดชังเกิดอุเบกขา นะ ไอเวทนาเนี่ยมันมันสุขทุกข์อทุกขมสุขจากทวารนะ นะ มันมาจากไหนมันมาจากตัณหาความยินดีพอใจเพลิดเพลินนี่แหละ ยินดีพอใจเพลิดเพลิน ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจากทวารทั้งหลายนี่แหละ นะ ซึ่งเราสะสมเป็นอุปทานของเราชาติไหนไม่รู้อะทุกคนเป็นหมดอะมันเป็นได้ไงก็ไม่รู้เพราะเราอุปทานมาไม่รู้กี่ชาติแล้ว เมื่อเกิดภพที่อยู่ที่เป็นที่มีที่พอใจของเรา ทำให้เราเกิดทางจิต เมื่อเกิดทางจิตเราก็ก็เกิดมาทางกาย มโนปุพังคมามโนเสฏฐามโนวดาจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง ใช่ไหม พอเกิดมาเนี่ยก็ชรา เจ็บป่วย แก่เจ็บแล้วเราก็ตาย เราก็พบกับตอนที่เราอยู่เขาพบกับโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปยาส โศกปริเทวะแล้วไม่รู้จักแล้วทุกข์อย่างนั้นน่ะโทมนัสน้อยใจเสียใจ สมหวังก็ดีใจไม่สมหวังก็โทมนัส อุปยาสอึดอัดขัดเคืองไม่พอใจทำไมมันถึงทิ้งเราวะ กูก็ดีนี่หว่า เห็นไหม เนี่ยก็คือทุกข์ต้องมีเลี่ยงได้เลี่ยงไม่ได้อีกสิบข้อ อย่างที่อธิบายไปแล้วเอาเอาย่อแค่นี้นี่คือธรรมะที่อาศัยซึ่งกันและการปฏิจจสมุปบาท เรื่องต้องให้ครบสัตบุรุษไง ก็ลงมาถึงตรงนี้เห็นไหมออกจากวัฏฏะมาถึงว่าไม่ได้พูดแล้วออกออกง่ายๆนะ ไม่ศึกษาและไม่ปฏิบัติไม่มีทาง จะบอกเอามามาก็ได้เอาเอาเธอว่าเชื่ออาตมาก็ไม่มีบุญพอสมควรเหมือนกันนะเอาให้เธอเลยปุ๊บ ไปหมดเลยมันไม่ได้ พระเจ้าเป็นผู้ชี้ทางแต่คนจะหลุดพ้นหรือไม่ก็ต้องประพฤติปฏิบัติเอาเอง นะอ่ะทีนี้ต่อไป ไม่ใช่ฐานะเลยถ้ายังยินดีพอใจลื่นลมบันเทิงอยู่กับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย นะ และไม่รู้ธรรมที่อาศัยเกี่ยวเนื่องกันปฏิจจสมุปบาทเนี่ยธรรมที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยไม่มีทาง และเราไม่รู้ด้วย <laughs> แล้วเธอไปนั่งหลับตาเนี่ยมันมีแต่เรื่องอนาคต กับอดีต แล้วเธอจะไปตรัสรู้ได้ไงถามจริงๆจะรู้ตามผู้อื่นเขาตรัสได้ไงจะรู้ต้องศึกษา และปฏิบัติเราก็จะรู้ตามที่พระเจ้าท่านตรัส และไปหลับตาหลับตาก็ไม่ใช้ไม่ใช้ตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นตัวปฏิบัติ เวลาเราตายไปเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเราถูกเผา ก็เท่ากับเราตายไปแล้วเอาคนตายมาปฏิบัตินะเธอว่าจะได้ไหมล่ะ จิตวิญญาณเราก็นึกถึงความรู้เก่าของเรากับอนาคตซึ่งยังมาไม่ถึงมันเป็นเรื่องไม่จริงเธอก็เดาเอาเอง นั่นแหละอปันนกธรรมสามปฏิบัติไม่ผิดก็มีสำรวมอินทรีย์โภชเนมตันุจาชาขยานโยคะสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละ พุทธเจ้าบอกว่าถ้าเธอไม่ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายเหมือน เหมือนเล่มสิบสี่อ่า การเจริญอินทรีย์ ภาวนาสูตร อาจารย์เขา สอนลูกศิษย์พุทธเจ้าถามว่าอาจารย์เธอสอนลูกสอนว่าไงสอนให้ไม่ต้องตาไม่ต้องดูหูไม่ต้องฟัง ลิ้นไม่ต้องถูกรส อ้าวพุทธเจ้าบอกอ้าวก็ทำให้แสดงว่าอาจารย์เขาสอนให้เธอเป็นคนตาบอดหูหนวกเป็นใบ้สิ ลิ้นไม่มีสิหูหูหนวก ถ้าอยากตาบอดก็เอา เอาอะไรทิ่มตาหูก็ทิ่มมันให้บอดสิจะได้ตรัสรู้อ่ะไม่ใช่ นะ ทีนี้พระเจ้าก็เลย เอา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 ในมาอ่านตรงนี้จบแล้วกันก่อนนะ เสร็จแล้วก็ มันต้องเป็นเรื่องของความสงบสังขารทั้งปวง นะ แล้วก็สลัดอุปธิทั้งปวง อุปธิคือติดยึดผูกพันน่ะ สิ้นตัณหาวิราคะ นิพพิทาเบื่อหน่ายวิราคะคลายกำหนัด ก็จะนิโรธดับก็จะเข้านิพพาน ถ้าเราจะแสดงธรรมเนี่ยนะกับคนพวกเนี้ย มันจะเหนื่อยเปล่าซะมั้ง เหน็ดเหนื่อย มันจะลำบากเราแก่เราเปล่า แหมได้นิดเดียวเองอ่ะ นี่ขนาด YouTube นะ ยี่สิบ แล้ว TikTok เนี่ยเขาไปแยกกันเท่าไหร่ โอเค คราวหน้าสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ